10 บาท ปริมาณ10 บาทนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับทุกคน เลือกได้ทุกอย่างแก้วละ10 บาท โอ้โห
อันนี้คือ ปกตินะคะ เด็กๆจะติดใจเพราะอย่างเงี้ยค่ะ ให้เยอะทุกอย่าง
ครับ
ปูอัดสุกแล้วนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ
นี่เลยค่ะ
สวัสดีครับตลอนถ่ายคลิป YouTube ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ สวัสดีตอนเที่ยงนะครับ ร้านเราเปิดแล้วนะครับ ช่วงเช้าๆเที่ยงแบบนี้เราก็จะขายน้ำแข็งใสนะฮะ
ป้ากระหมวก
ก็จะมีไก่ทอดลูกชิ้นทอดนะฮะก๋วยเตี๋ยวส้มตำก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำแข็งใสนะครับ ราคาแก้วละ10 บาทนะครับ นี่นะเอาใจ เด็กๆนักเรียนนะครับ ปิดเทอมนะครับ ช่วงหน้าร้อนนะครับ แก้วละ10 บาท สวัสดีแม่ค้าครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมแม่ค้าตามสบายเลยนะครับ โอ้โหนะฮะ
ดูบรรยากาศไปก่อนเลยนะคะวันนี้
ลูกค้า
ลูกค้าจะน้อยค่ะลุมร้านแล้วค่ะ
มาลุมนะครับอากาศร้อนๆนะครับ ช่วงนี้นะฮะขายน้ำแข็งใสถือว่าขายดีนะครับ ของเรานี่คือจะมี เลือกได้ทุกอย่างเลยนะครับ ทางร้านเรานะฮะ
ใช่ค่ะวันนี้มีท็อปปิ้ง 8-9 อย่างเลยเอานี่วางก่อน
โอ้โหฮะท็อปปิ้งนะฮะ 8-9 อย่างนะครับ แก้วละ10 บาทนะครับ ซื้อง่ายขายดี นี่ฮะ
มาอีกแล้วนะคะลูกค้าประจำตัวน้อย
ลูกค้าประจำมาแล้ว เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเราก็เตรียมไก่ทอดนะฮะลงกระทะนะครับ เตรียมขายไก่ทอดนะครับ ตอนนี้เราก็เอาใจน้องๆหนูๆนะฮะในช่วงหน้าหนาวหน้าร้อนนะครับ
ก็ลูกชิ้นเราก็เพิ่งขึ้นตู้เสร็จเมื่อกี้นะคะ ของหนูเอาสีอะไรลูก สีแดง หมดก็เปิดขวดใหม่กันเลยนะคะ
แก้ว10 บาทนะครับท็อปปิ้งมีถึง 8-9 อย่างนะฮะเลือกได้ทุกอย่างนะครับ นี่เป็นสีแดงนะฮะ
ใช่ค่ะน้ำก็ใส่ได้ 2-3 สีนะคะแล้วแต่เด็กๆชอบเลยค่ะ ได้ตามใจเด็กน้อยเลยนะคะ
เป็นไอเดียนะครับผมช่วงหน้าร้อนนะครับใครจะไปทำตามได้นะครับ วัตถุดิบอุปกรณ์นะฮะการตั้งร้านก็มีไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวโชว์หน่อยครับผม10 บาทปริมาณ10 บาทนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับทุกคน
วันนี้เป็นแก้ว 16 ออนนะคะ
เราใช้แก้ว16 ออนนะครับ
ใช่ค่ะรอบแรกเราใช้ 12 ออนก็ของขาดนะคะเราก็เลยขยับเป็น 16 ออนให้เลย
ไม่ใช่ไปยู่ตัวแบบ
นัวสีอะไรลูก
เอาม่วงแดง
ม่วงกับแดง
แดงมะลิหนึ่ง เหลืองไม่เอาไว้เลย จำซื้อมาเตี่ย
ลืมแต่เจ้าลืม
มีแต่สีส้ม เอาสีส้มไหม
เอาสีส้มนะ ต้องใส่น้ำเชื่อมเลยสีส้ม
แม่กินหยาเนี่ย ฮะแม่กินก็ อันนี้
แก้ว16 ออนนะครับ10 บาท
เหลือใส่จานให้เลยลูก
กินก็
เจ้านี่เพนี่ ใส่จานด้านข้างเลยอ่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเราดูเราตักเครื่องเลยนะคะ เอาเป็นไส้ๆจะได้ลูก
ที่มันจะเป็นยังกับฮอทดอกแล้วมีอันนั้นต่างไหนเนี่ย
นี่ครับ
ชีสน่ะ
ลูกชิ้นไม้ละ5 บาทนะครับ
ที่มันจะเป็นอย่างอันนี้เนี่ย
เราลงประมาณ 30 กว่าอย่างนะครับ
อันหยาวะ
โอเคเหรอ
ลูกค้าหยิบได้เลยนะฮะ
น้องต้องถามแม่ดีๆแม่มี10 กว่าอย่าง18 อย่างนะเจ้า เครื่องนี่เครื่องของเรานะคะ
ครับผมเดี๋ยวแนะนำหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
นี่คือขนมปังเรา ตัก
เป็นขนมปังนะฮะเราเอามาตัดเอง
ขนมปังกรอบนะคะใช
ครับผม
่
ป้ากินก็
ตัวนี้จะเป็นเม้นแมงลักนะคะตัวนี้จะเป็นวุ้นมะพร้าว อันนี้ก็เป็นคองแคงค่ะตัวนี้เป็นลูกชิด แล้วก็เฉาก๊วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟุตสลัด แล้วก็ขนมปังค่ะ อ๋อจะมีถั่วแดงอยู่ในตู้อีกหนึ่งอย่าง
ขนมปัง มีถั่วแดงด้วยนะครับตัวนี้เป็นอะไรฮะตัวนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำเชื่อมค่ะ
เป็นน้ำเชื่อมนะครับอันนี้เราก็ทำเองนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเชื่อมเอง
ตัวนี้ก็จะเป็นถั่วแดงนะครับซึ่งเราต้มเองนะครับตัวนี้
ลองท่ากระหลุกมาจุดเตาเนาะ
ลูกค้าเอากี่อย่างครับตัวนี้
ใช่ค่ะ ใส่ทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่างนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใส่ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ เราใส่ให้ทุกอย่างนะคะ
จะเป็นยังไง นี่นะครับร้านเราขายแบบบุฟเฟ่นะครับ เลือกได้ทุกอย่างนะครับ เลือกได้ทุกอย่างแก้วละ10 บาทโอ้โหนะครับเป็นขวัญใจของน้องๆหนูๆนะฮะ เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีนะครับ
ใช่ค่ะ
สงกรานต์นี้ใครไม่ได้ไปไหนนะก็มาเที่ยว พะเยานะบ้านสันหมื่นแก้วก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ มีน้ำแข็งใสลูกชิ้นทอดไก่ทอดนะครับ
ครบแล้ว ใส่น้ำเชื่อม1แก้วอีก1แก้วลูกค้าไม่ใส่นะคะ แล้วก็จะใส่นี้ให้เต็มนี้เลย
ขายช่วงหน้าร้อนนะครับเราขายวันแรกประมาณ50แก้วนะ เราเคยขายได้สูงสุดก็ประมาณ6เกือบ100 แก้วนะครับประมาณ 90แก้วนะครับวันหนึ่งนะก็ขายอยู่ที่หน้าบ้านก็ถือว่าไม่น้อยนะครับก็ได้เยอะอยู่
90 กว่าแก้วค่ะวันหนึ่ง ตัดออก
นี่ครับ
นี่ค่ะ กดลงไปเลยกดลงนิดนึงนะคะเพื่อให้มันแน่น อันนี้ก็จะเป็นสีแดงกับมะลินะคะ
สีแดงนี่จะขายดีที่สุดนะครับทุกคนนะ
ใช่ค่ะเรายกลังมาเลยนะคะสีแดงสีเขียว เราซื้อมา
ครับ เรียกได้ว่าเป็นสี standard นะสีแดงสีเขียวจะขายดีนะครับ
ใช่ค่ะ
เราก็จะมีสีม่วงสีส้ม สีเหลืองนะสีเหลืองก็หายากนิดนึง
เอาหวานๆแล้วก็ใส่
ตัวนี้นมนะครับเราใช้เป็นนมอะไรครับตัวนี้
พาเลตค่ะตอนนี้
เป็นยี่ห้อ
ใช่ค่ะยี่ห้อพาเลตเราใส่เราซื้อเป็นถุงนะคะเป็นแบบชนิดเติมนะคะ
พาเลตนะ ครับผม
ตอนนี้ราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะคะของทุกอย่าง เดี๋ยว
นี่ครับ
นี่เลย
แก้ว10 บาทโอ้โหนะครับผมขายได้ยังไง <laughs> เดี๋ยวน้องเนยขายได้ยังไงแก้ว10 บาท ขายไปแล้ว ต่อไปเป็นอะไรครับตัวนี้ลูกค้าไม่เอาอะไรนะ
ไม่ใส่น้ำเชื่อมค่ะ
ไม่ใส่น้ำเชื่อมนะครับก็สั่งได้เลยนะครับ
เอาแต่น้ำหวานใช่ คนๆเลยแล้วก็ประกบลงไปเลยค่ะ
โอ้ได้ยินนอนลูก้าฮะ
เจ้าจะได้แล้วลูก
<laughs>
ใจเย็นๆเจ้า
สีส้มอย่างเดียวเลยนะฮะ อันนี้ใส่นมไหมครับตัวนี้
นุ้ยใส่นมก่อน ใส่
ใส่นม ไม่ใส่น้ำเชื่อมแต่ว่าใส่นมนะครับ
ไม่ใส่แต่น้ำเชื่อม ใช่ค่ะ
จัดให้เลยนะครับ
นี่เลยค่ะ อันนี้คือ ปกตินะคะเด็กๆจะติดใจเพราะอย่างเงี้ยค่ะให้เยอะทุกอย่าง
ครับ ตัวนี้เราก็จะเริ่มขายช่วงหน้าร้อนนะครับ เฉพาะหน้าร้อนนะฮะ ประมาณ น่าจะถึงประมาณพฤษภานะครับ
นี่ค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยว
เอาน้องเอาไปให้แม่กำลูก
แม่ค้าเขาจะไปทอดลูกชิ้นต่อนะครับ ลูกค้า หยิบรอแล้วนะฮะ
ลูกค้าหยิบรอแล้ว นี่ ค่ะ ลูกค้าก็เลือกใส่จานมาเลยนะคะ
ลูกค้ามาถึงร้านเราก็หยิบใส่จานได้เลยนะฮะไม้ละ5 บาททุกไม้นะฮะจะมีอย่างเดียวไม้ละ10 บาทที่เราขายจะเป็นอะไรนะครับ
ปูอัดชีสค่ะ
ปูอัดชีสนะฮะก็จะไม้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ
ใช่ แบบนี้แต่ว่าด้านในเขาจะเป็นชีสนะคะตัวนี้ไม่ใช่
ครับผม นี่
ใช่ไหมอ๋อนี่เลยตัวนี้เลยค่ะเนี่ย
อันนี้เป็นชีสตัวนี้นะฮะมีอย่างเดียวไม้ละ10 บาท
ใช่ค่ะด้านใน เดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูนะคะขออนุญาตเนี่ย เขาจะมีชีสด้านใน อันนี้ยังไม่ได้แกะ
ตัวลูกชิ้นทอดแล้วก็ น้ำแข็งใสเราจะเริ่มขายประมาณ9 โมง 10 โมงนะครับ ไก่ทอดเราจะเริ่มขายประมาณบ่าย 3นะครับ
ใช่ค่ะ
ดีเดี๋ยวรอลงหม้อเลยนะครับ หม้อเราเตรียมไว้เดือดแล้วนะครับหม้อน้ำมันเรา
หม้อน้ำมันเราเดือดแล้วนะคะ โอ้
กำดีๆให้ปอเจอกำให้ปอกำตัวให้ปอกำตัว โอ้โห
ปูอัดสุกแล้วนะคะ
แล้วเคยพ่อแม่เปิดภาพ รับแก่ได้กำ คนละตุ คนละได้เจ้าหัน นี่เอาติปอนี่ไง
ค่ะนี่เป็นลูกชิ้นปลา นี่ก็ไม้5 บาทนะคะ
เออเดี๋ยวแม่
ชิ้นใหญ่ๆเลย นะคะ
เอาติปอไปแน่ลูกเอาติปอ
ลูกค้านั่งทานที่ร้านนะครับ
ใช่ค่ะ
กินกับส้มตำ
กินกับก๋วยเตี๋ยวส้มตำนะคะ
ครับผมราดน้ำจิ้มไปเลยนะฮะ
ราดเลย
ขอดูน้ำจิ้มหน่อยครับนี่วันนี้เราเปลี่ยน
เปลี่ยนแพ็กเกจค่ะเพราะว่าเรา
แพ็กเกจใหม่
ถ้าลูกค้ากลับบ้านตอนนี้คือเนื่องจากเราทำ ของเยอะนะคะ เราก็เลยจะบีบใส่ถุงซิปเอา ก็คือจะบีบง่ายสะดวกแล้วก็แพ็คง่ายค่ะ
ก่อนหน้านั้นเราจะใส่ถุงแล้วก็มัด
ใส่ถุงใช่ค่ะ
รัดปาก
ใส่ถุงรัดปากก็คือใส่เหยือกเทนะคะ
ซึ่งมันจะยุ่งยากนะครับตัวนี้เราก็ใช้บีบได้เลยนะครับ
ใช่ บีบได้เลยค่ะ
นี่ครับ
นี่เลยค่ะ
ลูกค้านะครับนั่งในร้านเรานะครับ กิน ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ส้มตำนะฮะแล้วก็ลูกชิ้นทอดนะครับน้ำแข็งใสนะฮะ นี่ก็จะเป็นลูกชิ้นภายในตู้นะครับวันนี้เราลงประมาณ300ไม้นะครับวันนี้ แต่ว่าที่ในตู้ที่เห็นอยู่ในตู้ก็น่าจะประมาณ200ไม้ได้นะครับ
มีเติมอยู่นะคะเดี๋ยวเราขออนุญาต
ครับเราก็จะเติมเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะโปะน้ำแข็งนะครับ รักษาอุณหภูมินะฮะให้ภายในตู้นะฮะเย็นนะครับ
ใช่ค่ะ เราจะน้ำแข็งไว้อย่างนี้เลย
ครับผม
มีตั้งแต่ไก่เกียวนะคะ ลูกชิ้นปลา อันนี้เป็นหนังกรอบนะคะโบโลน่าพริก ตัวนี้เป็นปูอัดธรรมดานะคะ อันนี้เป็นหมึก สอดไส้ แล้วอันนี้เป็นลูกชิ้น หมึกนะคะ อันนี้เป็นหนังกรอบ เป็นลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อค่ะ ด้านล่างเป็น หมูอร่อย อันนี้เป็นลูกชิ้นปลา อันนี้เป็นไก่จ้อ และอันนี้เป็นเต้าหู้หมู อันนี้เป็นชีสนะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้หมู อันนี้เป็นเต้าหู้ปลาค่ะ
ครับ เต้าหู้ปลา
เต้าหู้ปลา อันนี้เป็นแหนม
แหนมนะครับ
ไส้กรอกแหนม
ไส้กรอกแหนมนะฮะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแหนมค่ะ เป็นแหนมแท่ง แหนมกลมกับแหนมแท่ง
ครับผม
ตัวนี้เป็นชีสแวมไพร์นะคะ
ครับ
ไม่ใช่ชีส เป็นไส้กรอกแวมไพร์ค่ะข้างในมันจะเป็นซอสมะเขือเทศอยู่ด้านในตัวนี้เด็กน้อยชอบมากเลยค่ะ
ไส้กรอกแวมไพร์ ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ปูอัดชีส
ปูอัดชีสนะฮะมีราคาเดียวตัวนี้ที่ว่าราคา10 บาทครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เลย10 บาท เหลือก็ 5บาท
แนะนำหน่อยครับตู้ตัวนี้ถ้าใครสนใจอยากไปสั่งทำเราทำรถ มาเท่าไหร่
ของเราสั่งมาเราสั่งในตัวเมืองพะเยานะคะ ตู้นี้ราคาแค่เราได้มาถูก600 กว่าบาทค่ะ
600 กว่าบาทนะครับ
ใช่ แต่ถ้าเราสั่งทำหรือว่าใน Lazada ก็คือราคา1,000 กว่า
ครับ
แล้วแต่พื้นที่นะคะ
อันนี้ยาวประมาณ1 เมตรนะฮะ
ใช่ค่ะ เมตรหนึ่ง
ครับผมนี่นะครับ
ความยาว1 เมตรค่ะ
นี่นะป้ายหน้าร้านเราเขียนเองครับ โอเคฮะก็มาอุดหนุนได้นะครับ ตอน เช้าๆบ่ายๆนะครับ ก็จะเป็นน้ำแข็งใสแล้วก็ลูกชิ้นทอดนะแล้วก็จะมีส้มตำก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ ประมาณบ่าย 3นะร้านเราก็จะขายไก่ทอดหน้าบ้านด้วยนะครับ ก็จะมี ปลายปีกมีน่องมีโครงนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งผมได้ ไปซื้อ กระทะมาใหม่นะในราคา เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปบอกในคลิป หน้าแล้วกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับผม